นั่งตามสบายนะ อันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ตรงกับวันที่สิบห้า มิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การฝึกฝนเรื่องให้จิตเป็นสมาธิ โดยปกติ ผู้รู้มักจะกล่าวว่าถ้าจิตมันมีความชอบใจ มันก็ส่งสมาธิง่าย แต่ไอ้เรื่องที่จิตมันจะไปชอบใจใน การทรงสมาธิแบบไหน เธอก็ยากที่จะไปรู้ตัวของเธอได้ง่ายๆเหมือนกันใช่ไหม มันก็ต้องเดากันก่อนนะ เดาเอาว่าจะใช้แบบไหน มันถึงจะหลับง่าย ฟังเสียงหลับง่ายไหม ง่าย ไม่ฟังเสียงเลยหลับง่ายไหม ง่ายใหญ่เลย แต่เธอต้องคำนึงไว้เสมอว่าการมีสมาธิเป็น ส่วนสำคัญทำให้เรา เราจะรู้และศึกษาคิดพิจารณาอะไรก็สามารถที่จะได้ผล แม้เราจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเช่นเวลาเราจะพูดจะคุย ก็ต้องอาศัยสมาธิ การฝึกสมาธิเนี่ยเราไม่ต้องไปฝึกเพื่อให้มัน เป็น ฌานอย่างนั้นฌานแบบนี้แล้วก็ต้องทรงตัวระดับนั้นระดับนี้นี่เราไม่ต้องหวังผลเอาขนาดนั้นนะ เอาเพียงแค่เรามีสมาธิเพื่อใช้ในการคิดใคร่ครวญในธรรมคำสอน แล้วมันไม่เป๋ไปไปเรื่องอื่นได้ง่าย เราก็ต้องค่อยๆพิสูจน์ในกรรมฐานของเรา เอาง่ายเอาโดยเฉพาะเรื่องของลมหายใจเข้าออกก่อนอันนี้แล้วก็เอา ที่มันง่ายสุดก่อนนะ เพราะลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกเราไม่ต้องไปหาที่ไหนเรามี อีกประการหนึ่งเราก็ยังไม่ต้องเอาคำภาวนาเข้าไปควบกับลมหายใจเข้าหรือว่ารู้ลมหายใจออก เรายังไม่ต้องทำอะไรเลย เราจะนับก็ได้หรือยังไม่คิดจะนับก็ยังได้เลยไม่ต้องไปกังวลต่อ สิ่งที่เรากำหนดก็ได้นะเพียงแค่มีสติระลึกรู้ว่าเราต้องอาศัยลมหายใจช่วย ช่วยให้จิตของเรามันนิ่งสงบ เราก็ใช้ลมหายใจเข้าออก ให้ลมหายใจเข้ากับลมหายใจออกอย่างที่เราเคยคุยกันบ่อยครั้งว่า ถ้ามันลมมันหยาบ เราก็จะอึดอัด นั้น โบราณอาจารย์ซึ่งจึงให้ขับลมหยาบออกจากในกายของเราไปก่อนก็คือ หายใจยาวๆหายใจเข้าลึกๆเพื่อจะเอาลมข้างในเนี่ยออกและออกยาวๆ พอมันทำอย่างนี้สักสองสามวาระ ลมหยาบมันก็จะเบาลงไป กองลมละเอียดมันก็จะดำเนินของมันโดยปกติจริงๆอารมณ์มันควรจะละเอียด แต่ร่างกายของเรามันนั่งในท่าที่มันทำให้เกิดลมหยาบได้ ถ้ามันร้อนมากไปลมมันก็แรงเขาเรียกมันหยาบไปมันไม่เหมาะกับการ ทำเพื่อให้จิตสงบ ลมมันต้องเย็น ไม่ใช่ลมร้อน เขาจึงค่อยๆเอาคลายลมที่มันเป็นความร้อนข้างในร่างกายเราออกไปมากๆออกไปแล้วมันก็จะเพลาเบาร้อนหน่อย คราวนี้ลมที่เคลื่อนตัวมันก็ไม่ร้อนมากใช่ไหมมันก็มีการเคลื่อนตัวแบบเบาๆอุปมาเหมือนว่า เวลาจะจุดไฟเนี่ยอากาศมันก็จะพุ่งขึ้นเร็ว สังเกตไหมล่ะ ยิ่งร้อนมากเท่าไหร่ลมมันก็อากาศมันก็จะอัดแรงขึ้นมากเท่านั้นข้อนี้ฉันใด และร่างกายของเราก็เหมือนกัน ธาตุคนเรามันไม่สม่ำเสมอ นั้นช่วงจังหวะเวลาที่เราจะกำหนดใช้ลมหายใจเข้าออกเธอก็ต้องคลายลมหยาบๆที่มันสร้างความรุ่มร้อนในกายเราเนี่ยคลายออกไปก่อน นี่พอเข้าใจเหตุผลของมันนะพอเราคลายไปสักพักหนึ่งแล้วสิเออมันเริ่ม โปร่งหน่อยแหละ พอโปร่งหน่อยเราก็ปล่อยให้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก อย่างนี้สักพักหนึ่ง พอหลังจากนั้นเราก็ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเลย ว่าความเมตตาของพระพุทธเจ้าที่ทรงประทานความรู้ที่พระองค์ กว่าจะหามาได้เนี่ย แล้วก็มาถึงกับเราง่ายๆเหลือเกิน เราไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเลยนะ เราหาง่ายเราได้ยินได้ฟังง่าย ยิ่งมาพบครูบาอาจารย์อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ยิ่งทำให้เรามีโอกาสเข้าใกล้สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนได้ง่ายขึ้นต้องเยอะ แล้วก็เป็นช่วงที่วาระบุญมันมีให้ผลต่อเราคือสามารถจะได้ยินเสียง ที่เป็นคำสอนของหลวงพ่อหรือพระอริยสาวกในพระศาสนา ที่สอนตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเอาไว้เนี่ยเราก็เอามาฟังได้บ่อยๆ ใช่ไหมล่ะ ที่นี่เธอก็คงไม่สามารถจะใช้เสียงอื่นก็ได้แต่เสียงเรา แต่ว่าเธอไปฝึกเอาเองเธอใช้เสียง ที่ได้อัดหรือเก็บของเธอเป็นแบบเสียงใช่ไหมนะ เอามาฟังไว้ในหูเธอ ถ้าฟังไม่มีใคร เราก็เปิด ได้ยินปกติ ถ้ามันมีคนอื่นเราก็ใส่ไว้ในหูเรา คนอื่นเขาจะได้ไม่รำคาญ เราก็อาศัยเสียงธรรมเนี่ยฟังเป็นสมาธิ ทีนี้เวลาฝึกว่าเรามีสมาธิได้แค่ไหนเธอก็ฝึกว่าเธอตั้งใจฟังเสียงที่เราได้ยินได้นานแค่ไหน ถ้าฟังไปฟังไปเธอเผลอแล้ว แสดงว่าเธอมีนิวรณ์ สมาธิของเธออ่อนแล้ว อ่อนปุ๊บเธอปิดเลย ปิดเสียงเลยนะ ปิดแล้วก็จับลมหายใจเข้าออกใหม่ เข้าออกค่อยๆผ่อนลมไปดูไป ลมเข้าลมออกแล้วก็ดูมันจะเป็นจังหวะเข้าจังหวะออกสักพักนึงนะพอนิ่งดีปุ๊บเธอเปิดใหม่ ไม่ต้องเปิดเริ่มต้นนะเปิดต่อเลย เปิดต่อฟังไป ตั้งใจฟังดู ถ้ามันเริ่มฟุ้งคิดไปนอกลู่นอกทางอีกปิดอีก แล้วจับลมหายใจเข้า จับลมหายใจออกอีก ลองไปฝึกกันนะ มันเป็นการฝึกไม่ใช่เป็นการฝึกสมาธิเบื้องต้นแต่เป็นการฝึกเพื่อเอาผลของการฟัง เป็นปัญญา การที่เราได้ยินได้ฟังเราฝึกอย่างเนี้ยมันจะทำให้เรา ฟังเมื่อไหร่ฟังที่ไหนการฟังของเราก็จะเป็นการฟังต่อเนื่อง และตั้งใจฟังได้ดีกว่าปกติ พอเราตั้งใจฟังได้นานขึ้น เสียงสิ่งต่างๆที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนเนี่ย มันเป็นธรรมที่ทำให้เราสามารถบรรลุมรรคบรรลุผลได้เลย อย่างเธอชอบเรื่องไหนเธอก็เอาเรื่องนั้นมาฟัง ไม่ว่าท่านจะเล่าเรื่องอะไรท่านจะสอนไปเรื่องในแบบไหนก็ตามเถอะนะ ฟังไปเถอะ ฝึกฟังไว้ พอเธอฝึกฟังบ่อยๆจิตของเธอก็จะเริ่มเข้าใจง่ายขึ้นง่ายขึ้นตามลำดับ สมาธิที่เธอฝึกไปมันก็จะไม่เปล่าประโยชน์ แต่ถ้าเราฝึกเฉยๆโดยใช้สมาธิอาศัยนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามเถอะนะตั้งไว้อย่างเดียวแล้วเธอก็นิ่งสงบของเธอไปให้นานที่สุด เธอฝ่ายจะฝึกได้ตามที่ใจของเธอบังคับให้มันนานขนาดไหนได้ สิบปียังไม่แน่เลยว่าเธอจะถึงอย่างนั้นหรือเปล่า เท่ากับว่าเวลาสิบปีของเราเราก็ไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเราฝึกได้การทำสมาธิสลับกับการฟัง เราได้ตลอด คือมาได้คิดได้ยินได้ฟังเรื่องที่ควรจะคิดพิจารณาไปตามจริงตลอด แล้วเดี๋ยวนี้เธอก็พกไปไหนก็ได้ ติดตัวฟังไว้ในหูเธอนี่นะฟังไว้ได้แต่อย่าลืมนะว่าเราฟังเพื่อฝึกนะ เธออย่าฟังเพื่อเป็นยานอนหลับนะ แล้วก็ไม่ได้ฟังฟังเป็นเพื่อนเราเฉยๆนะ อย่างนี้ประโยชน์น้อยถึงจะดีคือได้ฟังเหมือนกันแต่มันก็ยังได้ประโยชน์ที่เราไม่ได้ฝึกจิตเรา แต่การฝึกจิตให้มันมีสมาธิในการสดับรับฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนี้มันสำคัญ เพราะว่าการบรรลุมรรคบรรลุผลมันเกิดขึ้นได้ก็จากการที่เราได้ยินได้ฟัง พอฟังปั๊บจิตเป็นสมาธิ มันทำให้เกิดปัญญา และมันคิดใคร่ครวญตามได้ พอใคร่ครวญตามได้พอมันรู้สึกว่ามันไม่สงสัยเราก็มั่นใจ มั่นใจในธรรมที่เราได้ใช้ ได้ยินแล้วก็เอามาใช้ดับทุกข์เราได้ในเรื่องนั้นเรื่องนั้น การฟังอย่างนี้มันทำให้เราขยันอยากฟังต่อ อยากเอาธรรมะที่มาชำระสาสางอารมณ์ชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งที่ในต่อวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราแก้ยาก เราก็เอาอารมณ์ของกรรมฐานกองนั้นหรือว่าเรื่องราวที่ท่านสอนเรื่องนั้นเอามาฟังเพื่อดับความชั่วของเราที่มีมากในวันต่อวัน ถ้าอย่างนี้เธอได้ผล แล้วไม่ต้องใช้เวลาเยอะ หมายถึงว่าถ้ามันเริ่มฟุ้งปิดนะอันนี้เธอต้องบังคับสตินะ รู้ตัวว่าไม่ได้แล้วนี่ไปแล้ว ไม่คิดตามแล้วไปคิดเรื่องอื่นแล้วปิดทันที อย่าปล่อยนะถ้าปล่อยจิตมันจะจำ ทีหลังเธอฟังอีกมันก็จะเป็นแบบนี้ มันจะไม่แก้ นั้นเวลามันมีความคิดที่ไหลไปเรื่องอื่นปุ๊บไม่ไม่อยู่กับสติที่ตั้งต่อเสียงกับสิ่งที่เป็นคำสอน ปิดทันทีเลย แล้วจับลมหายใจเข้า นึกถึงลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอย่างนี้นะ ไม่ต้องนับก็ได้เอาให้รู้ว่าลมหายใจยังเข้าออกพอจิตมันนิ่งสงบดีไม่ต้องนานนะพอรู้ตัวพอใช้ได้เอาเปิดเลย เปิดฟังต่อ เธอซ้อมซักซ้อมกันเป็นอย่างเนี้ยวันไหนที่เธอฟังตลอดเลย จนจบเรื่องและสติของเธอไม่เผลอไปเรื่องอื่นเลยนะ เธอเยี่ยมยอดมาก สมาธิของเธอใช้ได้ดีมาก แล้วมันใช้ได้เนี่ยมันสามารถทำให้เกิดปัญญาญาณขึ้นมาในช่วงเวลานั้นได้เลยนะ ไม่เสียเวลา ถูกไหมล่ะ ในเมื่อสิ่งที่เธอมีเนี่ยเป็นอุปกรณ์เนี่ยมันช่วยเหลือเธอดีอยู่แล้ว ก็อาศัยซะ อย่าไปเอาแต่มาฟังแบบทิ้งช่วงทิ้งเวลาหรือว่าจะฟังเป็นเพื่อนหรือจะฟังให้หลับ ไอ้นั่นได้แต่ว่าประโยชน์น้อยเออถ้าเราต้องการจะฝึกให้จิตเราคุ้นเคยต่อการให้มีสมาธิต่อเนื่อง ก็ทำแบบนี้ พอเข้าใจไหม เอ้ยไม่ยากนะแต่ว่ามันต้องซักซ้อมทำกันไปพอเราทำอย่างนี้ปุ๊บเธอลองไปฝึกตอนสวดมนต์ ตอนสวดมนต์เนี่ยเธอเป็นคนสวด ถ้าเธอฝึกจิตของเธอมีสมาธิดีตอนสวดมนต์ของเธอก็จะเผลอน้อยมาก จิตมันก็จะจดใจจ่อกับคำที่เธอตั้งใจสวดออกไปสวดออกไปสวดออกไปอย่างนี้เป็นต้น ผลดีมีไหมล่ะดีกับการสวดมนต์ เพราะเธอสวดมนต์ก็ ต่อเนื่องดีการฟังของเธอก็คล่องตัวดีทีนี้ใครพูดอะไรปั๊บมันจะจับเสียงเลย เพราะจิตมีสภาพจำไง มันจะจับเสียงขึ้นมาปั๊บตั้งสมาธิมันเองเลย พอตั้งสมาธิมันเองปุ๊บมันก็จะฟังคนที่เขาพูดกับเราเก็บรายละเอียดที่เขาพูดอย่างครบถ้วน เราจะรู้ว่าเขาพูดเรื่องอะไรเขาตั้งใจจะสื่ออะไรเขาต้องการให้เราทำอะไรมันจะชัดเจนมันไม่ใช่ว่าเราฟังนิดเดียวเราคิดไปเองเลย คิดไปเองเลยอย่างเงี้ยแล้วเราก็มั่วแล้ว ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาบอกเราหรือไม่ตรงกับเรื่องที่เขาต้องการให้เราช่วยมันเลยเป็นคนละเรื่อง อันนี้ว่าสมาธิเราน้อยมาก เป็นคณิกะสมาธิแบบต่ำสุดแล้ว สนใจฝึกแบบนี้ไหมล่ะ เออ ลองไปใช้นะทำเอา เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาดู พอหูของเธอเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปไหม หูอื้อฟังไม่รู้เรื่องฟังมากเกินไป แต่จริงๆเราไม่ได้ฟังมาก เราฟังเพียงแค่ฝึก สมาธิให้ต่อเนื่องถ้ามันไม่ต่อเนื่องปุ๊บเราก็ปิดการฟังซะ หูของเราก็ยังไม่ได้รับการอัดเสียงต่อเนื่องจนเกินทำให้หูไม่ดีไม่เหมือนกับที่เธอ คุยโทรศัพท์เป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างนี้ ไอ้อย่างนี้ มันไม่ใช่แบบการฟังเสียงธรรมดาใช่ไหมมันมีกระแสไฟฟ้าด้วย แต่นี่มันใช้สายนั้นเข้าไปถึงหูเรามันจะไม่ค่อยเท่าไหร่หรือว่าเราอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเข้ามารำคาญในเสียงที่เราฟัง เราก็ฟังไป ทีนี้เธอก็ฝึกเปิดเสียงอื่นที่มีเสียงอื่นด้วยเปิดทีวีไปด้วย เออตาเธอก็ดูทีวีไปหูเธอก็ฟังเสียงไปด้วย ใส่ไปนะใส่ไปในหูเธอแล้วก็ฟังไปดูซิว่าเราจะเผลอไหม เออเผลอไหมเผลอไปดูหนังดูทีวีไปกับมันไหมหรือว่ายังตั้งใจฟังเสียงอยู่ ทีนี้หนักๆแล้วก็ไม่เอาไม่เอาเสียงใส่หูเปิดเลยแข่งกันเลยระหว่างเสียงทีวีกับเสียงหลวงพ่อ ดูที่ว่าเราสนใจเสียงหลวงพ่อได้นานแค่ไหน คือการฝึกมันมี ลีลาของการอุบายวิธีที่จะฝึกให้จิตของเราเนี่ย ช่ำช่ำชองชำนาญต่อการรบกวนของเสียงอื่นด้วย เพราะเวลาเราพูดเราคุยเราฟังมันจะต้องไปอยู่ในท่ามกลางที่อาจจะมีเสียงรบกวน ถ้ามีเสียงรบกวนปุ๊บจิตเรามาตั้งใจอยากฟังเสียงไหนมันก็จะจำ พอเรามาใช้ตั้งใจเสียงนี้ปุ๊บมันก็จะไปเสียงนั้นเลย เป็นสมาธิกับมันไปเลย อันนี้ประโยชน์ไหมล่ะมีประโยชน์นะถ้าฝึกอย่างเนี้ย น่าจะมีผลดีแล้วก็เหมาะกับ อย่างเราเรา เพราะถ้าเอาไปตามแบบ ปกติทั่วๆไปเราคงไถตัวไปไม่ไหว เพราะว่าเราไม่ขยันที่จะไถตัวไปอย่างนั้นหรอกนะ อันนี้เราไม่เดินนะเราไถไปนะ เพราะเราขี้เกียจขนาดนั้นเนี่ย เอาเราก็ไถมันไป แต่เราจะไม่มีแรงไถไปขนาดนั้นแต่ที่มันเป็นของอย่างนี้เราพอกระดึบกระดึบกระดึบไปได้ ยังกระหนอนนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆ เอาเถอะ เราทำตามที่พระท่านว่านี่แหละ ดูซิจะมีผลใหญ่กับใจเราได้ไหมล่ะ เพราะเราไม่ได้ฟังเรื่องเหลวไหล เราฟังในเรื่องที่เราพองพึงพอใจเอาเรื่องที่เราชอบใจฟังนะเรื่องอะไรเรื่อง เรื่องอะไรก็ได้ที่เธอชอบเรื่องไหนอารมณ์ไหนตอนไหนเธอก็ฟังของหลวงพ่อก็งัดมาเยอะแยะไปใช่ไหมล่ะเอาฟังเข้า นั้นการฝึกกรรมฐานจึงไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก จุดสำคัญก็อยู่ที่ทำให้เธอเกิดปัญญาญาณ ทุกกองเนี่ยนะ ถ้าเราสามารถทรงสมาธิได้ตัวของจิตเราได้ดีเราจะเอาไปใช้เพื่อการคิดพิจารณาอะไรมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากแต่ที่เรามาโมคอยมาหมกมุ่นเลือกเลือกกองกรรมฐานก็ดีและจะคอยให้มันอยู่กับเรานานๆอย่างเงี้ยฝึกไปเถอะ นี่กี่ปีแล้วล่ะ ลองนึกถึง สภาพของตัวเราที่ว่าอยู่ฝึกนั่งทำสมาธิกันมาในกี่ปีแล้ว ตั้งแต่ผมยังไม่งอกเลยอ่ะ หรือว่าเริ่มงอกใหม่ๆ <laughs> จนจะเต็มหัวแล้วอ่ะ ลองนึกซิว่าสมาธิเรามันมันดีพัฒนาไปถึงไหนมันทรงดีไหม ถ้าคนเรามาทรงสมาธิดีเนี่ยจิตมันจะตั้งมั่นเวลาฟังปั๊บเนี่ยมันจะไม่ย้ายอารมณ์ไปอย่างอื่นนะ เพราะว่ามันไปถึงขั้นฌานใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าสมาธิเราคณิกะสมาธิเนี่ยเวลาเราตั้งใจฟังปั๊บเดี๋ยวมันจะเป๋อารมณ์ไปอย่างอื่นแล้ว นี่เขาเรียกคณิกะสมาธิไม่ไปไหน พอไหวไหม เอาไหวก็พอแค่นี้แหละ เอาอะไรกันมากเดี๋ยวเก่งจัด กลัวเหลือเกินกลัวใจ กลัวเก่ง